สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องทำแปลงปลูกแปลงผักนะครับยกสูงเพื่อที่จะให้ได้ปลูกผักหรือปลูกดอกไม้ได้ง่ายๆครับเหมือนผมเลือกที่จะปลูกดอกไม้นะครับก่อนอื่นครับเราก็ทำแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้องไปนี่ครับ ไปเอาปุ๋ยหมักก่อนครับใบไม้ครับเศษใบไม้มารองพื้นนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อเรานั้นได้ไม่เปลืองดินนะครับเราจะทำแปลงปลูกทั้งทีนะครับเราก็ต้อง ดูแลมันหน่อยครับนี่ครับเราก็มาเอาปุ๋ยหมักอย่างนี้ครับเพื่อที่จะลงในแปลงปลูกนะครับใครที่จะทำปลูกผักนะครับ ใช้ใบไม้รองพื้นอย่างนี้ดีนะครับเพราะว่ามันได้เป็นปุ๋ยแล้วก็ไม่เปลืองปุ๋ยเราด้วยนะครับ ก็เราก็มาเก็บเอาหน้าบ้านครับตรงนี้ก็เลยเอาไปใส่ในแปลงนะครับนี่ครับก็เข็นไปอย่างนี้ครับมันอยู่หน้าบ้านนะฮะต้นไม้หน้าบ้านเราก็เลยมาเก็บครับเก็บใบไม้เพื่อที่จะไปปลูกนะฮะ ต้นไม้เรานะครับก็คือดอกไม้นะครับผมปลูกดอกไม้ใครจะปลูกผักก็ปลูกได้ครับทำแปลงขึ้นมาแบบนี้ครับยกเหนือพื้นขึ้นมาประมาณ60 เซนนะครับ ก็จะได้แปลงประมาณนี้ครับนี่ครับผมก็เอาใบไม้นะครับรองพื้นไป เอาใบไม้รองพื้นนะครับเพื่อที่จะให้เป็นปุ๋ยนะฮะแล้วก็ไปเอาดินมาครับเนื่องจากอะไรครับที่เราได้ยกพื้นอย่างนี้ครับเพราะว่าดินหน้าบ้านเนี่ยมีแต่ก้อนหินนะครับผมก็เลยต้องทำแปลงปลูกอย่างนี้ครับแล้วก็ได้โชว์ด้วยนะครับผมอยู่แถวเพชรบูรณ์นะครับใครผ่านไปผ่านมาทางไปเขาค้อนะครับหรือภูทับเบิกนะครับเที่ยวได้เลยครับตรงนี้ไม่ไกลแล้วครับอีกประมาณ20 โลนะครับห่างจากบ้านผมนี่ จะไปเขาค้อก็ใกล้นิดเดียวครับนี่ฮะเราก็เอาดินมาครับแล้วก็เอาดินใส่ไปในแปลงปลูกนะครับ นะแปลงปลูกยกสูงอย่างนี้ก็สะดวกนะครับไม่มีหญ้าไม่มีอะไรมารบกวนนะครับส่วนแมลงนะครับเราก็ต้องดูครับว่ามีหอยทงหอยทากไหมนะเราก็ไปหาซื้อมาเลยครับยาฆ่าปูนะครับหรือยาฆ่ามด ก็มาโรยที่โคนได้ครับมันจะได้ไม่ขึ้นมารบกวนดอกไม้ของเราอย่างนี้ดีไหมครับใครจะปลูกดอกไม้หรือจะปลูกผักแบบนี้ได้ ยินดีนะครับเพราะว่าอย่างนี้เนี่ยดินเราไม่เสียนะครับใช้ได้อีกนานครับดินนี้เป็นดินปุ๋ยด้วยนะฮะใช้ได้เป็นปีไม่ต้องกลัวว่าดินจะจืดหรือว่ามีหญ้ารกรุงรังนะครับในแปลงปลูกของเรานะครับรับรองงานนี้งามแน่นอนนะครับใครทำแปลงปลูกอย่างนี้ นะฮะก็ใช้ไม้ไผ่นะครับผมใช้ไม้ไผ่ในการ ทำแปลงปลูกขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้ คงทนและแข็งแรงนะครับอยู่ประมาณได้สัก1 ปีก็คุ้มแล้วครับ ในการทำนะครับ ก็ ราคาหลักร้อยครับวิวหลักล้านนะใครจะมาดูก็เชิญเลยครับแถวเพชรบูรณ์บ้านเรานะครับใครผ่านไปผ่านมาเหมือนที่ว่าครับนี่ครับดอกไม้ครับคนหนึ่งก็เตรียมดอกไม้อย่างนี้ครับตัดดอกออกก่อนครับเพื่อที่จะให้มันแตกใหม่ที่หลังมันจะงามกว่านะครับ นี่ฮะของเรานั้นปลูกคุณนายตื่นสายนะครับใครอยากจะปลูกดอกอะไรก็ปลูกได้เลยครับคุณนายตื่นสายเนี่ยมันไม่สูงนะครับแล้วเราก็อยากให้ใครๆนั้นก็ถ่ายรูปได้เราก็ถ่ายรูป action ได้สวยครับถ้ามันสูงอย่างนี้นะครับอันนี้ถ้าปลูกมาแล้วมันก็อยู่ประมาณเอวนะครับเพราะว่ามันสูงประมาณ30เซนนะครับดอก คุณนายตื่นสายนะครับแล้วมันจะสวยครับแล้วมันจะแน่นเต็มแปลงนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีในรอบต่อไปนะครับว่าพอมันแตกเต็มแปลงนะครับมันใช้เวลาประมาณ1เดือนแล้วมันออกดอกได้ไวมากครับ อยากแนะนำนะครับว่ามาปลูกดอกไม้หน้าบ้านเพื่อความสวยงามแบบนี้กันดีกว่าครับ ปลูกให้มันเต็มพื้นที่ไปเลยนะครับผมทำไว้เยอะครับประมาณไร่กว่าๆนะครับที่ปลูกอยู่นะหน้าบ้านแล้วก็ในบ้านนะครับใครผ่านไปผ่านมาก็เชิญนะครับแวะบ้านผมได้ทานกาแฟนะครับแล้วก็มาชมดอกไม้กันนะครับเรามีกิ่งพันธุ์แบ่งปันกันด้วยนะครับติดต่อได้เลยนะครับขอบคุณครับขอติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ